ระวังก๊อต
ใครคอมไม่แรงออกจากโพสต์ครับ เตือนแค่นี้แหละ ปรับภาพต่ำละ เตรียมนะครับ
ผม
น้องยิงล็อกหน่อย ให้เขาไม่แรงออกจากโพสต์นะครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่ยิงใครแตกไปวะตาเนมใช่ปะวะ
ครับผม
กูก็เอดับลงไอ้สัตว์กูจะแตกไหมดูดิ พวกกูก็แตก
ตาเนมอยู่ไอ้นี่รั้วเขา ไอ้น้องอ้อมดิ น้องอ้อมไปยิงดิ
ยิงไม่ได้หรอ
อ้อมไปดิ น่ายิงมันดิทำไมอะ
ยิงทะลุโล่ไม่ได้
เอ้า แม่งอยู่ขนาดนั้นเลย
เอลเอ็มวันเนี้ย
เอ็มอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนนั่นน่ะ ไอ้น้องอ้อมไปดิ เอ็มยิงมา
เอ็มอยู่ในโพสไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ฮัลโหล
แตกยังอ่ะ
เอา แอล เอ็ม
กูบอกเลยนะใครคอมไม่แรงออกจากโพสต์ไป
เอ็มอยู่ไหนวะ
แอล เอ็ม อยู่ไหนเหรอ
แอล เอ็ม อยู่ไหนวะ
ทำไมไม่เอาตรงกำแพงขาวกันวะเมื่อกี้มึงก็ไม่กระโดดมึงก็ก็ไม่ล้อไปยิงมันนะวะ
เออ
น้องไม่เข้าใจเลยวะ
ขอโทษครับพี่ ผมไปแล้วครับ
เฮ้ยเรา
แตก
ของมึงก็จบแล้ว
ตาเนมแตก
ถ้าผมลงมาทำใหม่ครับ
โอ้ต้องทำแล้วน้อง
โอ้โห คอมแม่งแรง
ไม่แล้วในเมืองเล่นบนเขาดีกว่า
Yes sir. Yes sir.
ลองเวทดีไหม
ตรงไหนอ่ะ
เวทอยู่ตรงหินทางโพสครับ
เจอ
อยู่ไหนนะ
หินทางโพส มาดูดิ
ตาย
สวย
มิสเตอร์ เจอ
มาดิ มาดิ คอมกูแรงอะมาดิ
พี่เอฟเอสเท่าไหร่พี่
เอเวตอนนี้อยู่ที่ร้อยกว่า
อ๋อโอเค
ตาเนมาหน้าโพสพี่ระวังหลัง
ไม่
ระวังหลังเอ๊ะปะ
บายค่ะ
สวย
บอกระวังหลัง ไม่ได้ยินนะ ไม่เล่นแล้วสไน
โอ้ตรงนี้ยังมี
ต้องไปกดเกาะแล้วอ่ะ เกาะเหล็กหมด
เอาไง ปลาปลาไอ้พีชกูเหลือสี่สิบอะไม่กูไม่หยุดง่ายๆอะมันอะ
ในโพสต์แต่งหมดแล้วเหรอ
ยังเยอะเลยไม่แตกตัว
ยังยังค่ะ
เดี๋ยวมันต้องบาตรงนี้กับบาตรงนี้
เอฟ พี เอส วิ่งหกสิบเล็งหน้าโพสต์เหลือสิบครับ
มีคนชาร์จผมบนเขา
เออเออดูแล้ว
ใช่ไหม
เอาแหลกไปดิ
พัดตะเลนพัด
<laughs>
โอ้โห
แตก
อะไรวะ
มาแล้ว
อือหือ
พี่ลงมาไอ้นี่คอมไม่แรงอย่ามา
ไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมากลับบ้านไป
โอ้ยหมดแรง
โอ้โหน้องชายเรา
หมดแรงจะเล่นแล้ว
เฮ้ยออกไปจากโพสออกไปจากโพส
อย่าร้องไห้
ออกโพสพี่เคลียร์ให้
กูไม่เล่นกับมึงหรอกเลย
สนายจะหมดแล้วอ่ะเหลือบล็อกเดียวอ่ะ
กูคงไม่เล่นกับมึงหรอกเลย
ไม่มีใครเล่นกับกูแล้วเนี่ย
กูเล่นได้คนเดียวงั้นอะ
ไปเล่นกับกูดีกว่าเพื่อน
เป็นหาเขาก็เล่นกันอยู่ล็อกกี้เนี่ย
เออ
เฮ้ยดูมันร้องดูมันร้องดิดูมันร้องเลย <laughs> ดูมันร้องดูดูมันร้องเลย
ไป ไปลงวินไปลงวิน ลงวิดีโอใหม่นะลง ลงเมื่อกี้เลย ขับรถไปมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้โคตรร้อนอ่ะ
โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยพี่เล็งไม่ได้เลยว่ะ เล็งโคตรแหลกเลย
อย่าเล็งอย่าเล็งอย่าเล็งหันไปทางอื่นเลยไอพีเอสกูเหลือห้าสิบแล้ว ดูมันร้องเนี่ย
ร้องอะไรวะ
มันร้องว่ากูไอ้นี่กากกากแพ้
เอเอ็มเกิดว่ะเบียดด้วย
ผ่านไปอยู่แล้ว
กลับเมืองกลับเมืองเกิด
โอ้ย
แตกหมด
อี คนนี้แบบเอ้ยเล็บส่งเล็บโซนี่ไปกักมาดิ
ว้าย
ส่งโซนี่ไปกักเล็บ
เชื่อเอ็มเอ็มเอตาย
ว้าย
เออเล็บ
ว้า ย
And I